สมาคมวอลเลย์บอลเผยชื่อสาวไทยลุยศึกเนชั่นลีกสัปดาห์ที่สาม สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยประกาศรายชื่อนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเข้าร่วมการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสี่ สัปดาห์ที่ สาม ณ เขตบริหารพิเศษฮ่องกงแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนสาธารณรัฐประชาชนจีนโดยมีรายชื่อดังนี้ ตัวรับอิสระปิยนุชแป้นน้อยจิดาภานาหัวหนองเซตเตอร์ณัฐนิชาใจแสนกนกพรแสงทองพรพันธ์เกิดปราดบอลสั้นทัดดาวนึกแจ้งกัปตันทีมหัตถยาบำรุงสุขทิชากรบุญเลิศวิมลรัตน์ธนพันธ์ทุบีหลังพิมพิชยากกรำธนัชชาสุขสดหัวเสาวิภาวีสีทองชัชชุออนโมกศรีสศิภาพรจันทวิสูตรดลพรสินโพอัชราพรองยศ ผู้จัดการทีมสมชายดอนไพรยอดหัวหน้าผู้ฝึกสอนณัฐพลศรีสมุทรทรนาคผู้ฝึกสอนวิลาวันอภิญญาพงศ์วรรณาบัวแก้วธีรศักดิ์นาคประสงค์แพทย์ประจำทีมอนุวัฒน์วลภาพันธ์นักกายภาพบำบัดทิพรัตน์แก้วใส ทีมสาวไทยจะเดินทางสู่ฮ่องกงในวันที่ เก้า มิถุนายนโดยสายการบินไทยเที่ยวบินที่ ที จี หกศูนย์หก เวลา สิบนาฬิกาสามสิบห้านาทีและจะเดินทางกลับประเทศไทยในวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนด้วยสายการบินไทยเที่ยวบินที่ ที จี หกศูนย์หนึ่ง ถึงในเวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบห้านาที